คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการหาขนาดและจำนวนแผ่นไม้ของประตูแบบนี้ว่าใช้กี่แผ่นแต่ละแผ่นขนาดเท่าไรสามารถนำไปใช้ทุกความสูงของประตู และทุกขนาดของไม้ที่ลูกค้าเอามาให้เราทำ ชีตนี้ผมจะแปะลิงก์ให้ในคอมเมนต์สามารถนำไปใช้คำนวณประตูทุกความสูง และทุกขนาดของแผ่นไม้ที่ลูกค้าเอาไม้มาให้เราทำ เพียงแค่ป้อนค่าขนาดเข้าไปก็สามารถรู้ได้เลยว่าใช้กี่แผ่นและขนาดเท่าไหร่ ในคลิปประตูทั้ง สี่ บานมีความสูงเท่ากันทำการประกอบโครงประตู เพื่อวัดขนาดวงในซึ่งคือค่า L ที่จริงสามารถคำนวณได้แต่ผมชอบประกอบแล้ววัดเอาเป็นการเช็คว่างานที่ขึ้นความกว้างความสูงถูกต้อง วงในของประตูบานนี้คือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นค่าของ L ใส่ค่า L ลงไปในช่อง วัดแผ่นไม้ที่ลูกค้าเอามาให้และให้ประมาณเอาว่าหลังจากที่เราเอาไม้ไปใส่แอสซอยให้ตรงจะเหลือขนาดเท่าไหร่ครั้งนี้ ผมสุ่มวัดขนาดหลายแผ่นแล้วหน้า จะได้ประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นค่า P พิมพ์ สิบเจ็ด ลงไปในช่อง P ช่องที่ใช้สำหรับป้อนค่าผมจะไม่ถมสี และห้ามแก้ค่าที่ผมถมสีไว้ เดือยยาวที่เป็นค่า K ของแผ่นไม้ให้ใช้เวอร์เนียร์วัด และร่องเดือยสั้นที่เป็นค่า R ก็เช่นกัน ค่า K หรือเดือยยาวของผมคือ สองจุดสองสอง เซนติเมตร และร่องสั้นที่เป็นค่า R คือ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ที่นี้จำนวนแผ่นไม้ช่วงกลางก็ออกมาแล้วคือ สิบสองจุดห้าสอง แผ่นดูได้ที่ช่อง N แนวตั้ง ที่นี่เราจะปรับจำนวนแผ่นไม้เพื่อเอาไปใช้งานจริง โดยผมจะปัดจำนวนแผ่นไม้จาก สิบสองจุดห้าสอง แผ่นเป็น สิบสาม แผ่น ขนาดไม้ที่ได้คือ สิบหกจุดสี่เก้า ต้องใช้ สิบสาม แผ่นเป็นแผ่นไม้ที่อยู่ช่วงกลาง สิบห้าจุดห้าเจ็ด ใช้ หนึ่ง แผ่นเป็นแผ่นไม้ติดขอบและ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ใช้ หนึ่ง แผ่นเป็นแผ่นไม้ที่อยู่ติดขอบอีกฝั่ง ใบมีดที่ใช้ทำเดือยยาว สองจุดสองสอง เซนติเมตร และร่อง หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ผมใช้ สอง ตัวนี้ แผ่นไม้ที่ทำเดือยและร่องเสร็จแล้ว สิบหกจุดสี่เก้า เซนติเมตร สิบสาม แผ่น สิบห้าจุดห้าเจ็ด เซนติเมตร หนึ่ง แผ่น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตร หนึ่ง แผ่น แล้วเอาแผ่นไม้มาประกอบให้เป็นประตูขนาดของแผ่นไม้ใช้เลื่อยวงเดือนซอยธรรมดาอาจคุมขนาดของแผ่นไม้ไม่ได้ดีนักตอนตั้งใบมีดผมมักจะเผื่อบวกขนาดไว้ ทั้งสี่บานใช้ขนาดความกว้างของแผ่นไม้เท่ากันต่างกันแค่ความยาว สูตรคำนวณที่ผมเขียนไว้แล้วเอาลงในชีตคือสูตรชุดบนอีกสามชุดยังไม่ได้ทำลงชีตเป็นสูตรคำนวณแผ่นไม้แบบครึ่งบนครึ่งล่างและสลับฟันปลา เมื่อโหลดไปแล้วจะใช้งานใหม่หรือครั้งถัดไปชีตจะอยู่ในแอปนี้เปิดขึ้นมาแล้วสามารถใช้งานได้ ส่วนชีตนี้เป็นชีตคำนวณแบ่งช่องไฟจากสูตรคำนวณในคลิปก่อนหน้าในช่องผมเอาสูตรมาลงในชีตเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นอยากได้ชีตแบ่งช่องไฟไปใช้คอมเมนต์เข้ามาครับแล้วจะทำคลิปการใช้งานให้อีกทีขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมครับ